ทานบุฟเฟ่ทุเรียนนะ ทุเรียนไม่อั้นค่ะ กี่รอบแล้วครับ กี่รอบแล้ว
รอบที่สองเองครับ
รอบที่สองเอง รอบละสองพูใช่ไหม นี่พูใหญ่ๆนี่ค่ะ
ที่สาม
คือไม่จำนวน ไม่มีการจำกัดจำนวน ทานเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดทานไม่หมดโดนปรับนะคะ200 บาทต่อกรัมค่ะตามป้ายค่ะ มีบิงซูทุเรียนด้วยนะคะ แล้วก็บิงซูผลไม้ ซูผลไม้ก็จะใส่ ประมาณนี้นะคะ มีแตงโม แคนตาลูปมะม่วง แล้วก็มีทุเรียนด้วยค่ะ นี่กำลังทำเป็นทุเรียนนะคะ บิงซูทุเรียนค่ะ นี่เป็น ไส้ทุเรียนเนาะเขาเรียกอะไรนะ
เป็นแพนเค้กไส้ทุเรียน
อ๋อ น้องเขาบอกเป็นแพนเค้กไส้ทุเรียนก็ทำให้ใหม่ๆเลยเมื่อกี้ อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้คือฟองดูใช่ไหมใช้ผลไม้ชุบ
ลูกค้ารับอะไรดี
ตรงนี้จะเป็นผลไม้แล้วเรามาชุบประมาณนี้ แล้วก็ทานนะคะ ฟองดูนะคะ ก็เป็นทุเรียนข้าวเหนียวเปียกทุเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุเรียนปิ้งค่ะ
เขียนแน่
อันนี้ก็ข้าวเหนียวเปียกทุเรียน แล้วก็มาจบที่สาวๆเป็นขนมหวาน ว้าวน่าทานทั้งนั้นเลย ลองดูก่อน มีทับทิมกรอบรสช่อง
เอาไปถ้าอย่างนั้นเอาชิ้น
อันนี้ก็เป็นผลไม้นะคะ อ๋อของน่าทาน นี่ผลไม้สดค่ะ ก็ ร้านพิซซ่าก็มี จะอยู่บนตึกใบหยกชั้นที่75นะมาทานบุฟเฟ่ต์เห็นวิวสวยประมาณนี้เลยค่ะ